ตึ๊ดตึ๊ด
รอรอให้คนเข้ามาดูก่อนแล้วค่อยพูด นี่
หิวหรือยัง
หิว
หิวแล้ว
หิว
นี่มาใกล้ๆนี้ นี่ ลองชิมสิ ดูสิ ชอบไหมรสชาตินี้
ชอบชอบ
อร่อยใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
อืม อันนี้แม็ก ลูกแม็ก กินมาม่าต้ม กินมาม่าต้มแล้วกันนะ กินกับโปรตีนเกษตร อร่อยอ่ะ ลองดูสิ เข็มกินได้ไหม แซ่บไหม ดูดิ
ก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อย
เผ็ดไหม ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
แซ่บ
อืม เข็มกินได้ใช่ไหม
มันก็ไม่ค่อยแซ่บ
เนี่ยกินกับมาม่าก็ได้ โปรตีนอ่ะ กินกับมาม่าก็ได้
แม่เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม อ่ะ ซดน้ำซุป ซดน้ำซุป ชอบไหม นี่ บอกเลยถ้าเพื่อนๆชอบกินต้องให้ซื้อ กินเหมือนเข็มเลย
แม่
เอ้า
ค่ะ
อยู่ดีๆก็ไม่กล้า เร็วรีวิวเร็ว
เอาบอกกับเพื่อนๆหน่อย ช่วยอุดหนุนโปรตีนเกษตรข้าวสาลีปรุงรส ร้านแม่เอ๋ด้วยนะคะ
ช่วย ช่วยอุดหนุนโปรตีนเกษตรร้านแม่เอด้วยนะคะ
ใช่ กินกับอะไรก็ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
กินกับมาม่าก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ได้คือมาม่าเท
อืม อันนี้จะมีทั้งหมด มีทั้งหมดสี่รสใช่ไหมลูก
สี่รสค่ะหนึ่งรสห้ารสหกรสเจ็ดรส
บอกกับพี่เขา อืม อันนี้จะมีตัวโปรตีนกรอบสามรส สามรสก็จะมีใส่งา มีใบมะกรูด แล้วก็มีพริก
มีพริก
รสชาติอร่อยถูกใจผู้สูงวัย แล้วก็อันนี้จะเป็นแซบ แซบก็เหมาะพวกนักคอเหล้า
อันนี้กินกับมาม่ากับอะไรอาหารแจก็ได้
ทานได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อันนี้จะแซบออกเปรี้ยว
แซ่บออกเปรี้ยวแล้วก็ไม่เผ็ดด้วยค่ะ
อืม แล้วก็จะมี ใช่ เด็กๆก็ทานได
หนูเห็น้หนูเห็นบางคนที่อีตัวตัวน้อยๆประมาณเนี้ยค่ะยังกินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม วันนี้เอามาส่งที่ร้านส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามัน
ไปอุดหนุนได้ เลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าโรงเรียน
ไปอุดหนุน ใช่ค่ะเลย
เทศบาลบ้านปากทางนะคะก็อันนี้ของของเราก็ไปวางไว้แล้ว
ใช่ ค่ะ เขาบอกว่า F N T F
and T
S S S
F
and T
S N T
ค่ะ เก่งมากเลยอันนี้ก็คือทานได้เลยแกะแล้วก็ทานได้เลย มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า กินยังไงกินกับอะไร เราก็บอกว่าแกะกินได้เลยสุเมธเรารอสุเมธอยู่นะ เราทำเพื่อสุเมธแล้วสุเมธรีบมาเลย มีคนถามว่าเอ๋แล้วกินอย่างไรกินยังไงกับอะไร อันนี้เอ๋ทำสำเร็จรูปมาแล้วพร้อมทานเลยนะคะกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้กินกับมาม่าต้มก็ได้นะคะทุกอย่างเลยทุกรสเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วเราเรากินกับอาหารเจค่ะ
เจหรือไม่เจก็ทานได้หมดค่ะ
ใช่
คือตอนนี้
ค่ะ
เอ๋เอาไปวางที่ร้านตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ
ร้าน ตอน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
เราทำไว้ให้คุณเลยค่ะ
เมื่อเช้าไปส่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ หน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางนะคะไปช่วยกันอุดหนุนด้วยนะแล้วก็มีร้าน
ใช่เลยค่ะ ไปช่วยกันตักโปรตีนกระเฉดอาหารเจค่ะ
เอ้าเหรอ
ใส่แพ็คถุงมาเลย
อ๋อใส่แพ็คถุงอืมแล้วก็จะมี อ่าตอนนี้ก็ไปวางที่ร้านกาแฟโซดาที่ อ่าอำเภอวชิระนะคะแล้วก็
หกออกมาแล้ว
ร้านต้นกาแฟนะคะแล้วก็มีร้านชาละวันกาแฟนะคะก็ขอให้เพื่อนๆอยากจะลองชิมอะไรเงี้ยค่ะก็ไปซื้อได้นะคะไปช่วยกันอุดหนุนนะคะแล้วก็จะมีสั่งตามเพจเราก็จะมีเพจ
เอ อ อืม เก็บ เร็ว
เอส แอนด์ ที นะคะก็สั่งในเพจ inbox มาได้เลยนะคะตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่รส มี original นะคะ original ก็จะเป็นแบบนี้นะคะออกเค็มๆมีมีลูกค้าซื้อไปนึกว่าเป็นปลากรอบแต่จริงๆไม่ใช่ปลากรอบนะเป็นโปรตีนข้าวสาลีกินแล้วร่างกายเราก็แข็งแรงนะคะ อ่ามีประโยชน์แล้วก็จะมีตัวปรุงรสถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบชอบแซ่บหรืออาจจะไปเป็นกับแกล้มเหล้าเบียร์ก็ได้นะคะก็ซื้อตัวนี้ไป แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น
มีน้ำแข็งไหม
ตัว โปรตีนอันนี้จะเป็นใบมะกรูดอันนี้จะออกหวานนะคะผู้สูงวัยอาจจะชอบอะไรเงี้ยอ่อนหวานแล้วก็จะมีงาหอมงาด้วยนะคะเราจะใส่งาให้เยอะเลยเพราะว่า
มีน้ำแข็งนะในช่องฟิตอะ ไม่เอา
มันจะหอมมี สมุนไพรหลากหลายเลยอันนี้เอ๋จะใส่ให้มันจะได้หอมแล้วก็กินแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะก็
กินแล้วก่อนโรคภัย
เหมาะทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่จำเป็นต้องผู้ที่ทานเจหรือมังสวิรัติหรือวีแกนก็ทานได้ทานได้หมดเลยนะคะตอนนี้กำลังจะไปวางอยู่ที่อ่าตอนนี้ก็มีตอนนี้ลพบุรี ก็จะมีลพบุรีนครสวรรค์อุทัยชัยนาทนะคะ
พี่ชีเคยไปดูลิงไหม
ก็ขอให้เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือในพื้นที่นี้
เคยไปดูลิงไหม
ก็ไปอุดหนุนได้เลยแล้วเดี๋ยวเอจะเช็คอินไว้ให้ว่าอยู่ร้านไหนนะคะไปช่วยกันอุดหนุนนะคะแล้วก็
เคยเหรอ จริงเหรอ
ต้องตอบไง
inbox เข้ามาสั่งได้เลยนะคะส่งทั่วประเทศนะคะก็จะเป็น อ่า
กินกันเถอะนะ
ในจังหวัดพิจิตรเราก็ส่งนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดเราก็ส่งนะคะส่งทั่วประเทศเลยนะคะขอให้เพื่อนๆ inbox เข้ามาสั่งได้เลยนะคะ
พี่ชีเคยเห็นเอสซี พีที่ไม่กระพริบตาใช่ไหม
ฮะ
น้องเข็มเอาแบบนี้มาให้เพื่อนๆดูอันนี้จะเป็นตัว test วันนี้ที่ชิมก็คืออันนี้ตัว
ใครเอาช้อนมาหมด
test ไว้ให้สำหรับลูกค้าไว้ชิมว่ามัน
แล้วใครเอาช้อนมาหมดอ่ะ
มีรสไหนบ้างเพื่อนๆชอบรสไหนบ้างก็สามารถที่จะซื้อไปชิมได้เลยนะคะราคาถุงละสามสิบบาทนะคะแต่
แล้วใครเอาช้อนสองอันมาให้อ่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวหนูเอาไปเก็บกันนะ
ถ้าเออเอาไปวางมันก็จะมีร้านอ่าเกี่ยวกับ ส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะให้ทำถุงเล็กๆอย่างนี้ถุงละสิบห้าบาทเพื่อนๆก็ไปอุดหนุนได้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปเก็บก่อนนะโอเคไหม
ไว้ตรงนี้จะมีคนมาอีก
นะคะ ทานง่ายแล้วก็สะดวกพกพานะคะ
โอเค
ไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่เลอะเทอะก็คือแกะ
เว้ยลืมน้ำอ่ะ
ทานได้เลยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสุญญากาศก็อยู่ได้เป็นเดือน
น้ำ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 
กรอบอร่อยนะคะ อันนี้ เข็ม บอกกับเพื่อนหน่อยหน่อย อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนน้องเข็มนะคะ
ตุ๊ดตึง
เห็นกิน
ถุงละสามสิบบาทนะโมมินโมมินสั่งพี่เอได้นะส่ง ทุกจังหวัด เดี๋ยวจะไปส่งที่พิโลกน้องมินช่วยอุดหนุนพี่เอด้วยนะ
หนูเองหนูช่วยอุดหนุน
บอกกับพี่มินซิพี่มินช่วยอุดหนุนน้องเข็มด้วยนะถุงละสามสิบบาท
พี่มิน ช่วยอุดหนุนเยเข็มด้วยนะ
อืมเป็นไง
เด็กเห็นเด็กเห็น
พี่พี่มินได้ยินแล้วใช่ไหม พี่มินต้องรีบอุดหนุนเลยนะพี่มินเอาสักสิบถุงได้ไหมพี่มิน บอกกับพี่มินซิ
พี่มินเอาชิม ถุงใจไหม
<laughs> โอเค วันนี้ก็ยืมพื้นที่ของพี่สิรีวิวแล้ว ก็ขอให้ กิจการการค้าพี่สิรุ่งเรืองเนาะ
เออเออเออ ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะน้องมิ้นเดี๋ยวพี่เอ๋ส่งไปให้ที่พิโลกนะคะ แล้วก็ถ้าอร่อยแล้วก็บอกต่อด้วยนะ บ๊ายบายพี่มิ้นก่อนลูก บ๊ายบายค่ะอย่าลืมอุดหนุนน้องเข็มด้วยนะคะบอกกับพี่เขาด้วย
บ๊ายบาย อย่าลืมอุดหนุน
น้องเข็ม
ตุ๊ดตึนด้วยค่ะ อย่าลืมอุดหนุนตุ๊ดตึนด้วย
โอเค อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ
ช่วยพี่บอกกับพี่เขา โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวอะไรดีอะ
โอเค รีวิวอาหารเจใหม่
รีวิวอาหาร
โปรตีนกระเฉด
โอ้โหเป็นไงล่ะรู้ได้นะคะบ๊ายบายพี่เขาก่อน
แม่ แม่บายบายค่ะแม่เอาของเล่นมาไหม
ไม่ได้เอามาค่ะ
โอ
บ๊าย้บายก่อนบ๊ายบาย
บายบายไปแล้ว
บ๊ายบายไปแล้วโอเคค่ะขอบคุณนะคะ